ไปนึกว่าการเปลี่ยนรัฐบาลจะพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินเปลี่ยนขาวเป็นดำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ในโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนแน่นอนอำนาจพลิกผันได้ตลอดเวลาแต่สิ่งที่ยั่งยืนคืออำนาจของประชาชนที่กำลังจับตาดูท่านอยู่ การที่ท่านเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาท่านไม่ควรจะไปตรวจสอบตัดสินใครจนกว่าท่านจะหลุดพ้นจากคดีความเหล่านั้น เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภา ดิฉันลุกขึ้นอภิปรายในวันนี้ด้วยเจตจำนงเดิมที่จะกระตุกเตือนการทำงานทำหน้าที่ของท่านสมาชิกวุฒิสภาที่รับเงินเดือนและสิทธิประโยชน์ทุกอย่างจากเงินภาษีของพี่น้องประชาชนให้ทำหน้าที่โดยบริสุทธิ์และเที่ยงธรรมด้วย ขอความกรุณาท่านสวขาประจำอย่าออกมาประท้วงให้เสียบรรยากาศเพราะนี่คือเอกสิทธิ์ของสวในการที่จะอภิปรายเพื่อรายงานเรื่องสำคัญนี้ต่อประชาชนดิฉันจะขอทำหน้าที่เป็นปากเสียงให้กับประชาชนในการเรียกร้องให้พวกท่านหยุดการลงมติในการเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเสียตั้งแต่วันนี้ดิฉันจะไม่ยอมแพ้จะไม่ท้อและจะไม่หยุดจนกว่าพวกท่านจะหยุด วันนี้ดิฉันต้องลุกขึ้นเพราะท่านยังดันทุลังที่จะเดินหน้าพิจารณาเห็นชอบบุคคลเข้าไปเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินอีกทั้งที่ผู้คนทั้งสังคมมากมายได้ออกมาทักท้วงส่งเสียงกันอื้ออึงท่านไม่ได้ยินหรือ ในประเทศไทยมีใครไม่ทราบว่าสมาชิกวุฒิสภากว่าครึ่งกำลังถูกดำเนินคดีในข้อหาการหัวสวสวถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่ามีการกระทำอันเป็นอั้งยี่และการฟอกเงินอย่าว่าแต่คนในประเทศเลยเรื่องนี้รู้กันไปจนถึงดาวอังคารแล้ว การที่คดีจบในชั้นศาล การที่คดีจบในขั้นตอนการสอบสวนของ DSI ที่ทำร่วมกันกกต.ในนามอนุที่ 26 ก็ได้ดำเนินการส่งไปถึงกกต.ใหญ่แล้วในทางคดีถือว่าดำเนินงานมาถึงข้อกลางแล้วก่อนที่จะไปจบที่ข้อปลายคือที่ศาลอาญา เมื่อคดีมาถึงขั้นนี้บุคคลที่ถูกกล่าวหาก็ถือว่ามัวหมองแล้ววุฒิสภาชุดนี้ถือว่ามีความมัวหมองอย่างมาก เพราะทั้งในประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์โลกไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ Thailand Only จริงๆเมื่อมาถึงจุดนี้แม้ท่านยังไม่ได้ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ก็ควรทำหน้าที่ด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง แต่พวกท่านก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมไม่รู้สึกละอายกันบ้างหรือ การเห็นชอบให้บุคคลไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเป็นเรื่องที่มีผลกระทบระยะยาวต่อทิศทางของประเทศเป็นอย่างมากเพราะผู้ตรวจการแผ่นดินมีวาระการดำรงตำแหน่ง7ปีท่านแต่งตั้งให้ไปในวันนี้ก็จะอยู่ยาวไปจนถึงปี 2575 แล้วผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจหน้าที่ที่กว้างขวาง
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมขอประท้วงครับ
หากว่า
ท่านประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่านเรื่องเดิมๆที่พูดซ้ำๆซากๆครับไม่จบไม่สิ้นสักทีครับท่านประธาน
ครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยอยู่ครับ
เรามีวาระอื่นที่ต้องประชุมด้วยนะครับท่านประธานท่านประธานจะต้อง
ครับ
ใช้ข้อบังคับนะครับท่านประธาน
ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยครับเชิญครับเชิญต่อครับ
ขอบคุณค่ะท่านประธานครับนี่เป็นเอกสิทธิ์นะคะกรุณาอย่าประท้วงรบกวนเวลาเสียเวลาของประชาชนค่ะ และผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจหน้าที่ที่กว้างขวางหากว่ากระบวนการพิจารณาเห็นชอบของที่ประชุมวุฒิสภาวันนี้มัวหมองหรือไม่ชอบธรรมเข้าข่ายการขัดกันแห่งผลประโยชน์ท่านก็จะทิ้งมรดกความไม่ชอบธรรมนี้อยู่ต่อไปอีก7ปี ท่านประธานที่เคารพ วุฒิสภาเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจนิติบัญญัติอันเป็นองค์ประกอบสำคัญของอำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดของประเทศนี้สมาชิกวุฒิสภาทุกคนจึงถือเป็นผู้ทรงเกียรติมีหน้าที่กำกับดูแลฝ่ายบริหารและกลั่นกรองกฎหมายด้วยภารกิจที่สำคัญและสูงส่งเช่นนี้ท่านจึงต้องมีจิตสำนึกและจริยธรรมที่สูงกว่าคนทั่วไป อันที่จริงเรื่องมาตรฐานจริยธรรมเป็นเรื่องที่ท่านน่าจะช่ำชองเพราะพวกท่านเองก็นำเรื่องมาตรฐานจริยธรรมนี้ไปดำเนินการฟ้องร้องกับศาลรัฐธรรมนูญจนอดีตนายกรัฐมนตรีคนล่าสุดถูกวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งก็เป็นฝีมือของพวกท่านไม่ใช่หรือแล้วที่ท่านทำกันอยู่นี้จะเรียกว่าเป็นการละเมิดจริยธรรมหรือไม่สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นี้เป็นการถือว่าขัดกันแห่งผลประโยชน์ถือว่าประโยชน์ส่วนตนเหนือผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือไม่ ท่านกำลังทำหน้าที่ด้วยความสุจริตไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบเพื่อตนเองหรือไม่ ท่านกำลังกระทำการในลักษณะที่เป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมหรือไม่ท่านยึดมั่นในหลักจริยธรรมหรือไม่ท่านกำลังกระทำการที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งหรือไม่ ทั้งหมดนี้กำหนดอยู่ในมาตรฐานจริยธรรมที่ท่านใช้เล่นงานคนอื่นอยู่ทั้งสิ้น อย่าไปนึกว่าการเปลี่ยนรัฐบาลจะพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน เปลี่ยนขาวเป็นดำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ในโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนแน่นอนอำนาจพลิกผันได้ตลอดเวลาแต่สิ่งที่ยั่งยืนคืออำนาจของประชาชนที่กำลังจับตาดูท่านอยู่ การที่ท่านเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาท่านไม่ควรจะไปตรวจสอบตัดสินใครจนกว่าท่านจะหลุดพ้นจากคดีความเหล่านั้นการที่ท่านปล่อยวางอำนาจในการเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระในวันนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่าท่านมีจิตสำนึกและ สูงพอที่จะแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ แม้ดิฉันจะไม่มีประโยชน์ทับซ้อนแต่ก็ยินดีที่จะสละอำนาจในการเห็นชอบนี้เพื่อผดุงไว้ซึ่งเกียรติภูมิของวุฒิสภามิให้ใครมาตราหน้าว่ากินเงินเดือนประชาชนแต่ทำเพื่อผลประโยชน์ตนเองขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
Music.